<coughs> สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ก็ดำนาคือเก่าป้าลุง หากันขึ้นจากหน้านาน้องมอสกับป้าลุงเอ้ย แล้วไฮ่บักใหญ่เลยมื้อนี้ สองไฮ่ป้าลุงเอ้ย หากันแล้วไฮ่นี้ป้าลุงเอ้ย ยังได้แต่ยายังบ่ทันแล้ว ว้า ตัวแสบน้อยอาละวาดว่าซั่นป้าลุงพุ้นนะ ดำนาป้าลุงเอ้ย ตอนบ่าย ตอนบ่าย แม่นบ่ตอนบ่าย ตอนสวยป้าลุงเอ้ย <coughs> ประมาณ 9 โมงตอนนี้ก็ โอ้ แสบเอ้ย ส่งเจ้าหั่นนะ
สบายดีป้าลุงละ
แสบน้อยก็ดำนาป้าลุงเอ้ย ไปตาสิแล้วไวขนาดแสบน้อยดำนา
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 8 แล้วซะ
อันยังพอจะคือปิ่นหน้าขึ้นตะเวนนะนี่ สิบ่นะผู้บ่
ทีละครึ่ง ดำทีละครึ่ง เอาสามมันย่านพี่แล้วพอดี
โอ้
มื้อนี้เป็นมื้อที่ 8 แล้วซะ
ดำมื้อที่ 8 ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ลุยสองไฮ่เลย หาก็แล้วไฮ่หนึ่ง ไฮ่บักใหญ่
แดดขนาดเลย
แม่น <coughs> แดดอีหลีมื้อนี้
คิดว่าร่องน้ำนี่สิดำสามมื้อวะ
ดำสามมื้อ
แม่น สามมื้อให้แล้วเลย
โอ้ แล้วบ่
แล้ว
มื้อนี้กล้าหลายป้าลุงเอ้ยผู้ โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกล้าป้าลุง เมื่อคืนนี้ให้เขาเจ้ามาลกกล้าให้ป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้ เขาเจ้ามาลกให้ก็จั่งแม่นได้จักมัด บ่ได้ถามพ่อ เมื่อวานนี้ได้สามหลอง มื้อนี้ก็ไฮ่จัดไฮ่ใหญ่เลยป้าลุง สองไฮ่ มื้อนี้ดำตอนเช้าทั้งตอนเช้าทั้งตอนแลงป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ <coughs> แล้วไฮ่ใหญ่นี่ก็สิขึ้นป้าลุงเอ้ย ขึ้นพักผ่อน ลงมาก็สิจัดอีกไฮ่นี่ บ่พ่อ แล้วไฮ่น่ะก็สิดำอีกบ่ไฮ่เนี่ย อ๋อ ตัวไฮ่ใหญ่เลยตอนแลงป้าลุง ไฮ่นี่ตอนแลง กล้าหลายป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ ป้าด กล้าเฮา โอ้ กล้าไปจนยองหมดเลยนี่ มันจักอ่อนป้าลุงเอ้ย กล้าก็ไฮ่เทิงน่ะมันจักอ่อน เพราะมันยังถืกน้ำพุยตลอดเด้ มันถืกน้ำพุยตลอดแล้วมันน่ะนะ กล้าเฮาน่ะเบิดไปแล้วไฮ่หนึ่งป้าลุงเอ้ย ไฮ่หนึ่งก็ได้หลายเติบ ไฮ่หนึ่ง พู้นตั้งแต่เทิงๆ พู้นลงมาตั้งแต่กกตาลลงมาพี้ป้าลุงเอ้ย ไฮ่หนึ่ง ลงไฮ่สองบัดนี้ ไฮ่ต้นนี้กล้ามันอยากอ่อนอยู่ป้าลุง ว้า ตัวกล้า กล้าหลายป้าลุงเอ้ย โอ้ มัดก็ใหญ่อยู่ป้าลุงเอ้ย เขาเจ้ามาลกให้เมื่อคืนนี้ จะแม่นกล้าจักมัดเลย จักจุ่มละเท่าใด จุ่มละ 10 บ่ เออ แม่น 10 20 30 40 50 60 70 80 90 โอ้ กล้า 100 กว่ามัดพุ้นตินี่ป้าลุง กล้า 100 กว่า ไปดำไฮ่น่ะก็ประมาณเบิดอยู่ประมาณ 40 กว่ามัด ดำไฮ่หนึ่งนะ <coughs> สองไฮ่ 80 มัด ว่าซั่น พ่อน้องมอสว่าจักว่าสองไฮ่นี่มันเป็น 100 มัดพู้นบ่ กล้า 100 กว่ามัด ป้าลุงเอ้ย แล้วกล้าอยู่ 100 กว่ามัด ดำตอนเช้าทั้งตอนแลงกะสิได้หลาย อันนี้ร่องน้ำป้าลุงเอ้ย ร่องน้ำยังมีน้ำอยู่ เขาลุงว่าซั่น เป่งให้น้องมอสเอาน้ำขึ้นไปให้แน่ว่าซั่น น้ำเบิด โอ้ย พุ่นน่ะ เอาคันจ่องมา แสบเอ้ย แดดป้าลุงเอ้ย เมื่อวานนี้ยังบ่ได้แดดปานใดตอนเช้า โอ้ มื้อนี้สุดยอดแดดเลย โอ้ แสบน้อยนะ เอาคันจ่องมาปักหรือว่าแสบ
จอมแสบ
จอมแสบ
เพิ่นสิให้น้องเยียบย่องเอาอยู่เด้
<laughs> ไปสอบบ่
ฮะ
ไปแสบจะสอบหมู่บ่ฮะ
สอแห้ง
บ่ เอ้า บ่เว้านำ ลิดน้ำตากแดด เบิ่งแหน่ป้าลุงเอ้ย น้ำพุยก็แมบคักแท้ๆ บัดเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นมาเบิ่งคลิปเฮา เพิ่นสิว่าแนวใดเนาะ บัดเพิ่นใหญ่ <coughs> ตอนเพิ่นยังน้อยเพิ่นบอกบ่ฟัง บัดใหญ่มาเพิ่นว่า โอ้ย ข้อยบ่ได้ดื้อปานนั้นได้ เพิ่นว่าอีกแล้วฮะ จะโลกาบ่จ้ะนะ เออ เพิ่นว่าเพิ่นโลกาป้าลุงเอ้ย
ปีนี้ไคแน่ แต่ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นจะบอกยากหน่อยหนึ่ง
มันจะบอกยากเนาะ
มีแต่หลิ้นน้ำและตากแดด
จังนั้นก็เป็นหวัดเป็นไข้อีก
เอาอยู่ลูกเด้อ จังนั้นก็เละลูกให้ เด้อ เด้อ มันแดดเด้อ
เดี๋ยวมีมอดแล้วก็พาเพิ่นขึ้นแล้วป้าลุงเอ้ย จังนั้นก็เป็นหวัดเป็นไข้อีหลีดอกนั่นนะ หลิ้นน้ำตากแดด หลิ้นน้ำพุยได้ป้าลุงเอ้ย หลิ้นไฮ่โตคาได้ ไฮ่บ่คาเพิ่นก็บ่หลิ้นได้
น้ำพุยจะเขียวหมู่ก็เนี่ย
น้ำพุยจะเขียวเนาะ
เพราะว่าแต่ละไฮ่เก่งไล่มาเรื่อยๆ เด้
เอ้า ไอ้นุ่น ถ่าย เราขาดแล้ว พายเพิ่นดำมาเนี่ย
เบิ่ง ลูกหลานเบิ่ง
<laughs> เพิ่นว่าซ้อเฮาบ่ เพิ่นดำนา เพิ่นว่า หมอยซ้อเพิ่นดำนา อ้าว โอ้ย ยินห่มคักจะเด้ <laughs> โอ้ย
บ่ได้
โอ้ โตบ่ได้เฮ็ดนา โตสิได้กินข้าวจั่งใด
ข้าวก็หาปลูก
เออ จะปลูก เออ กินข้าวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นสิได้กินข้าวโตเพิ่นปลูกเพิ่นว่า โอ้ย สิหากกสิได้พอสอบอยู่บ่แสบ ฮะ
หาไปเลี้ยงงัวเด้อ เด้อ
ไปเลี้ยงงัวกับแม่เด้อ
เลี้ยงงัวนำแม่แหละเฮ้ย ตอนแลง
เพิ่นมักเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวห่มม่วงเฮาบ่แล้ว พอสิไถนาแลงเด้ ดำอีก ไถดำเลยเนาะ
ไถดำเลยนะ
บ่เขียวของเขาเจ้านั่นนะ แห่งกระเต็กทุ่งบ้านใหญ่น่ะ เขียวเบิดแล้วของเขาเจ้านะ
เขาเจ้าดำ
แม่น
การหัวปี มาหำ มาหำเอ้ย เอาลูกหลานจากนี่
แซบแซบแซบออก แซบออก พอดำนานะ
มันแดดได้ลูกหลานเอ้ย มันแดดขนาดนี้เด้
เขาสิดำค้างตัวไว้อยู่ดอกแสบเว้ย ลุกลุกลุกเลยลุก โอ้ แดดขนาดปะลุงเอ้ย พุ่นน่ะแสบน้อยขึ้นแล้วบัดนี้
อ๋อ พาแสบน้อยขึ้นก่อน แต่ได้ถือลูกเกิบนี่
ดำน้องเยี่ยม อาบน้ำมันเด้อขึ้นไปนะ อาบน้ำให้เด้อวะ
อาบน้ำแล้วเนี่ย เจ๊เราจะหมกเก่าบ่ลูก
เออ
ถือเกิบไป เอา หนึ่งมุม ถือเกิบเดี๋ยวไปเนี่ย
เมื่อยเด้บัดนี้
เมื่อยว่าซั่นน้องเยี่ยมเมื่อย
แดดได้วะนะ
มันแดดอีหลีอีหลอปะลุงเอ้ย สิไหวอยู่บ่น้องเยี่ยมกะว่า ไหวอยู่
ไหว
ไหว ไหวว่าซั่น เมื่อยว่าซั่นน้องเยี่ยมว่า หาคนมาดำนาซอยติ <laughs> พุ่นน่ะแม่น้องมอสละขุดแจนาว่าซั่นปะลุงเอ้ย
บ่มีคนมาดำนาซอยดอก
บ่มีคนมาดำนาซอยดอกว่าซั่น หาแล้วเนาะเจ้ากะ
ไปหาอีกซะเด้อ ไปกะดำนา
มันแดดปะลุงเอ้ย เมื่อย มันเลยเมื่อย
ปุ้มใส่หลายๆโลด
ปุ้มใส่หลายโลด
หัวหน้าหน้าเด้อ หน้าหน้า
<laughs> สู้ๆ น้องเยี่ยม
สู้อยู่หน่อยหนึ่ง
สู้อยู่หน่อยหนึ่ง มันก็สู้น้อยแท้
ไหวแดด
บ่ไหวแดดเลย ขึ้นพักผ่อนก่อนจ้ะ <laughs> มันแดดอีหลีป้าลุง ไอ้มื้อนี้ ป้า ตัวน้องมอสยังมันเหงาเลยตอนนี้ก็ มันแดด แดดโพด แดดโพ
ถ้าบ่มีหมวกเป็นสันใด
เดี๋ยวน้องมอสก็สิลงดำซอยน้องเยี่ยมก่อนป้าลุง ให้น้องเยี่ยมสิดึกขี้ตมใส่ ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี โอ้ย แดดอีหลี พุ้นน่ะ ยายขุดแจนา
สบายดีป้าลุง ขุดแจนาก่อน
ขุดแจนาก่อนว่าซั่น